สวัสดีครับทุกคน ผม ที โอ จากช่อง FinSight A I ยินดีต้อนรับสู่ Epitech สี่ Cockpit A I และ Driver Behavior ในตอนนี้เราจะเจาะลึกว่าทำไมผู้ขับถึงได้ข้อมูลครบ และระบบ เอ ไอ ทำงานร่วมกับผู้ขับอย่างไร เพื่อให้การขับสนุกและปลอดภัย เริ่มจาก Cockpit A I หน้าจอในรถสปอร์ตไม่ได้แสดงแค่ความเร็วและรอบเครื่องยนต์เท่านั้น แต่ยังแสดง Torque แรง G อุณหภูมิยาง อุณหภูมิเครื่องยนต์ ระบบ Traction Control Adaptive Suspension และ Torque Vectoring ทุกอย่างออกแบบเพื่อผู้ขับรับข้อมูลสำคัญครบถ้วน หลายรุ่นใช้ เอ ไอ ปรับหน้าจอและ Layout ตามผู้ขับ ขับเร็วจะเน้น G-Force และ Traction Control แบบละเอียด ขับสบายจะเน้น Navigation และข้อมูลสะดวกสบาย นี่คือ Personalized Driving Experience แบบเต็มรูปแบบ ต่อไปคือ Driver Behavior Analysis เอ ไอ จะบันทึกพฤติกรรมผู้ขับ เช่น การเหยียบคันเร่ง การเบรก การเข้าโค้ง แล้วปรับ Adaptive Suspension Torque Distribution และ Traction Control ให้เหมาะสมทันที ทำให้รถตอบสนองราวกับมีคู่หูอัจฉริยะคอยปรับตัวทุกวินาที ตัวอย่างรถจริงคือ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Strada แสดงข้อมูล Performance แบบ Real Time และปรับ Layout ตามโหมดขับ McLaren เจ็ดร้อยยี่สิบ S วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ขับ และปรับ Torque Vectoring และ Brake Response Porsche Taycan Turbo S E V แสดง Torque G-Force และสถานะแบตเตอรี่ พร้อมปรับ U I ตามสไตล์ผู้ขับ เอ ไอ ยังช่วยเตือนผู้ขับ เข้าโค้งเร็วเกินไป แรง G สูง อุณหภูมิยางหรือ brake temp สูง ผู้ขับจะได้รับข้อมูลเรียลไทม์เพื่อปรับพฤติกรรมให้ปลอดภัย Cockpit A I เชื่อมต่อระบบความบันเทิง Navigation และ Connectivity แนะนำเส้นทาง วิเคราะห์สภาพการจราจร และแสดง Performance Metric แบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ขับสนุกและมั่นใจทุกวินาทีหลังพวงมาลัย ลองจินตนาการว่าคุณขับบนสนามแข่ง Cockpit A I แสดงแรง G และ Traction Control ขณะเข้าโค้ง Adaptive Suspension ปรับ Real Time A I วิเคราะห์พฤติกรรมผู้ขับ และปรับ Torque Vectoring คุณจะรู้สึกว่ารถตอบสนองแม่นยำและปลอดภัย นี่คือความสนุกและมั่นใจที่ Cockpit A I มอบให้ สรุปครับ Cockpit A I และ Driver Behavior Analysis ทำให้ผู้ขับมีข้อมูลครบ ปลอดภัย และสนุกกับรถสปอร์ตทุกวินาที ใน Epitech ห้า เราจะไปต่อที่ อี วี เทคโนโลยีและ Battery Management เพื่อดูว่ารถสปอร์ตไฟฟ้า ปรับสมรรถนะและปลอดภัยอย่างไร